ครับก็หลังจากฟังบรรยาย ในห้องเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะไปดูแปลงจริงนะครับ ก็ห่างจาก ห้องบรรยายประมาณ500 เมตรนะครับ เราก็เดินนะครับก็จะเดินกันมา เป็นขบวนอย่างเงี้ยครับก็เดินดูอ้อยนะครับ ชาวไร่หลายท่านก็เห็นอ้อยนะครับก็ วิจารณ์อ้อยไปนะครับ ก็เดินกันมาเป็นขบวนนะครับ <laughs> ก็ดูอ้อยไปก็เปรียบเทียบกับอ้อยที่บ้านตัวเองเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สรุปที่ฟันธงเหมือนกันเลยครับแล้งเหมือนกัน <laughs> แล้งเหมือนกันนะครับก็นั่นแหละคือ ที่มานะครับที่จะพามาดู การใช้ระบบน้ำในแปลงอ้อยนะครับ ตอนอยู่ข้างในก็แดดก็ไม่ออก พอออกมาแดดก็ออก ครับ นะครับเหมือน ชาวไร่ก็เดินนะครับดูอ้อยแล้วก็ คิดถึงอ้อยที่บ้านนะครับว่าโอ้เป็นอะไรเทียบกันนะฮะ <laughs> อันนี้เขาย่างป้องแล้วนะครับ อันนี้ก็ พี่เชานะครับ ผู้จัดการฝ่าย
ครับ
เป็นไงพี่อ้อยเป็นไงครับดีไหมครับ
ดีครับดีครับอ้อยหลายตอแล้วเนี่ย
อ้อยหลายตอนะครับ
แต่กอดี แต่กอดีแต่กอดีเมื่อกี้สอบถามว่าเราเขาปลูกเป็นกอหรือว่าปลูกเป็นเนี่ยเขาบอกอ้อยประมาณ 4-5 ปีแล้ว
อ้อยตอแล้วครับนี่ โอ้นะครับก็สุดยอดนะครับนี่ก็พี่เชานะครับผู้จัดการฝ่าย 2นะครับ
ปลูกว่าเห็นบ้านพี่ถึงเป็นหน่อยไม่ก็จริงแต่ว่า
ก็เราก็จะเดินกันมาโอ้500 เมตรนะครับ จะไปถึงแปลง เป้าหมายนะครับที่วางระบบน้ำหยดที่เรานั่งดูกันในห้องบรรยายเมื่อกี้นี่นะครับ
ผู้พันเบิร์ดผู้ดูแลแปลง
อันนี้ครับผู้พันเบิร์ดนะครับ โอ้ เคยเจอพี่เบิร์ดตั้งแต่อยู่คอนบุรี
ละทางโลกอยู่ทางธรรม
ครับ ครับนี่ก็ผู้จัดการวีกับผู้จัดการชันยุทธนะครับ
ซิลิคอนหรือเปล่า
โอ้ยซิลิคอน อันนั้นก็ผู้จัดการ จรกับโอ้นะครับไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ <laughs> โหย ก็ นะครับก็นี่ครับพี่พรหมมิตินะครับก็โหเดินไกลเหมือนกันนะครับพี่
ออกกำลังจะได้แข็งแรงจะได้แข็ง
ครับ พี่พรหมมิติครับดูอ้อยแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ผลเขาไม่มีเลยครับดูแล้วก็โอเคในการระบบน้ำหยดเนี่ยชาวไร่สระแก้วควรจะไปปรับปรุงใช้เหมือนกัน
ครับผม
นะครับในส่วนไหนมีน้ำนะ ก็ควรจะปรับปรุงอ่ะ เพราะเอลนิโยนี่บอกว่าปีหน้าจะแล้งจริงปีนี้แค่เทียมเทียมเขาบอก แค่แล้งหลอก
เผาจริงเผาหลอก
ปีหน้านี่จะเป็นแล้งจริงเลย เผาจริงอ่ะเราต้องเตรียมเรื่องแหล่งน้ำเรื่องระบบน้ำไว้ให้ดี
ครับ
พอราคาอ้อยดีก็ไม่มีอ้อยขายอ่ะ
ครับผม
นะครับ
ก็นี่ก็นะครับถึงแปลงที่ใช้น้ำหยดแล้วนะครับ ก็ถ้าดูจากภาพตรงนี้นะครับ ก็เนี่ยจะเห็นความแตกต่างนะครับ ว่าแปลงฝั่งทาง ขวามือจอเนี่ยนะครับ ก็คือนี่แหละแปลงที่ใช้
สัมภาษณ์สาวๆหน่อยสิสาวๆสัมภาษณ์หน่อยสิ
น้ำหยดนะครับ
มาดูไงเขาเกี่ยวอ้อย
ฝั่งนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับ
ส่วนนั้นเขาปลูกอ้อยเหมือนกันน่ะสัมภาษณ์เขาหน่อย
โอ้สวัสดีครับน้
สวัสดีค่ะ
อง
ชื่อเกี้ยมอีค่ะใช่ค่ะ
เกียมอีแหละครับ ชาวไร่อ้อยนะฮะ <laughs> อันนี้ก็นี่แหละครับ ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ ไม่มีเขาก็ไม่มีเราไม่ได้มากันวันนี้นั่นเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นคน
น้องเกียมอีนะครับ ประสานงานนะครับ
ใช่พี่เดี๋ยวมา
เนี่ยเราเดินมาถึงแล้วนะครับ ถ้าดูจากสีใบดูจากความสมบูรณ์นะครับ อันนี้อ้อยอายุโอ้น่าจะประมาณ3 เดือนแล้วฮะ นี่คืออ้อยที่ให้น้ำนะครับ ดูหน่อสิ นี่หน่ออ้อย เนี่ยแหละครับหน่ออ้อย นี่คือ เมื่อกี้ที่เราเห็นในห้องบรรยายนะครับ ก็ ต้นทุนสูงนะครับ แต่ผลผลิตก็ต้องคุ้มกับต้นทุนนะครับ เราก็แข็งแรงกันนะฮะเราเดินกันมา นู่นเต็นท์อยู่ข้างหน้าแล้วนะฮะ ครับฝั่งทางทัดหน้าจอเลยนะครับ ซ้ายมือจอก็คือแปลงที่ อันนี้ย่างป้องไปแล้วอายุมากกว่าแล้วนะฮะ อันนี้อาจจะไม่ใช่แปลงทดลองนะครับแต่เนี่ยคือแปลงทดลองเต็มรูปแบบที่เราได้ดูกันในห้อง อบรมเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวไปดู ตรงจุดบรรยายภาคสนามนะครับ ในเต็นท์เดี๋ยวเจอกันอีกนะครับ โอ้พี่เกมครับ เป็นไงครับพี่เห็นแปลงอ้อยเขาแล้วจะเอากลับไปทำที่โรงงานหรือไหม
ก็ต้องคิดวิธี ให้คล้ายกับเขานี่แหละ
ครับ
นะครับ ก็คือเห็นว่า มันน่าจะเอาไปปรับปรุงใช้ได้ นะครับ ในเรื่องของการวางน้ำหยด แล้วก็ลดครับขั้นตอนการ
ครับ
ใช้เครื่องจักรเครื่องมือ
ครับผม
นะครับ ในการฝังปุ๋ย
สังเกตนะว่าหน่อใหญ่นะพี่เนาะเวลาเซตขึ้นมา
ในการบำรุงรักษา ครับ อันนี้เฉพาะอ้อยปลูกใหม่นะ
ครับ
ไม่ใช่อ้อยตอ
อย่างที่ผมเคยบอกใช่ไหมว่าถ้าเกิดอ้อยที่มันสมบูรณ์มันจะโตช้า
ใช่ครับ
มันค่อยๆโตสร้างความมั่นคงสร้างความเจ๋งของมันก่อน
ใช่
นี้ก็โอ้โหดูหน่อสิ จริงๆอีกอันหนึ่งนะพี่ซิลิคอนเนี่ย น่าใช้
คือ สารเคมีทุกอย่างบางทีใช้ได้
อันนี้คือหน่อ เราไม่มีกระป๋องอะไรมาเปรียบเทียบ
กำลังย่างกล้อง
นะครับ สวัสดีครับหัวหน้าเหมาหัวหน้าเหมาเป็นไงบ้างเห็นแล้วดูแล้ว
โอ้ สุดยอดครับแค่ไอ้เนี่ย ไอ้แค่ขุดสากกับไอ้
ครับ
ค่าปูบอนี่ชาวไร่ผมก็เจ๊งแล้วครับ
อันนี้นะครับคือที่ในห้องบรรยายบอกว่าเป็นดินทรายนะครับก็ดินทรายนะครับ ดินทรายเนี่ยธรรมชาติขุดบ่อแล้วก็จะมีการสไลด์เนาะเก็บน้ำไม่ได้เขาแก้ไขปัญหายังไงครับคุมผ้าดำเลยนะครับ เนี่ยครับอยู่ในรอบแปลงไร่ของบริษัทบาก้าเลยนะครับ พี่ดูแล้วกลับไปบอกชาวไร่เด้อ
ได้ครับ
<laughs>
หัวหน้าเปิ้ล
นี่ครับพลาสติกคุมบ่อนะฮะ ก็ดูแลดีๆนะฮะถ้าน้ำเต็มเนี่ยตกไปก็ขึ้นไม่ได้นะ เจ๋งเจ๋งครับเจ๋ง วิธีการแก้ไขปัญหานะครับเพื่อเอาชนะธรรมชาตินะฮะ โอ้โหนี่ พี่จริงๆใช้ซิลิคอนก็อย่างเงี้ย
ใช่ไหมพี่
จริงแต่ว่าไม่ได้ใช้ระบบน้ำด้วยนะเอ้าจริง
ทันครับก็ไอ้ ตอนมันไอ้นั่นแล้ว สินเชื่อเขานั่นแล้ว
ก็ดูครับอ้อยเขาเนาะก็
จริงๆเขาไม่ต้องเอาใบนี่เลยมันมีใบสอบถามจากไอ้ผู้ใหญ่บ้านตัวไปลงชื่อไว้ก่อนเขายังไม่ได้ให้นั่นเลยของผมผมก็ไปทำเหมือนกัน
แหมเจ๋ง นี่ครับเดี๋ยวก็ไปถึงจุดบรรยายอีกจุดหนึ่งนะครับพี่เล็กสวัสดีครับพี่เล็ก พี่เล็กเอากลับจะเอากลับไป ใช้ที่บ้านไหมครับพี่
จากผู้ใหญ่บ้านไปเซ็นเฉย
ไปสักไร่หนึ่ง
สักไร่หนึ่งนะครับ
ๆยื่นเลยพี่
พี่เล็กนี่นะครับเขาทำอ้อย ไร่ละแสนนะครับ ลำละ100นะครับอ้อยพี่เล็ก ทำอ้อยคั้นน้ำนะครับ
แพ้กำนันน้อยนะนี่แพ้พี่หลาบนะเนี่ย
แต่วางระบบน้ำอย่างเงี้ยพี่เล็ก พี่เล็กใช่ไหมถ้าใช้ซิลิคอนเขียวเหมือนกันแต่ว่าตรงโอ้โหถ้าได้ยังแจ่มเลย
น้ำเขาไม่มีฝนไม่ตกแล้วก็ มันคือแบบของเฮาแต่ก่อนอ่ะลักษณะ
แรง
โอ้สวยครับ
เดียวกันเลย
พี่ไอ้
ท่อเมนให้สายน้ำหยดความยาวไม่เกิน100 เมตรเป็นหลักนะครับนี่คือระบบการให้น้ำ
ก็ ถึงแล้วนะครับ
ถึงเวลาจะให้น้ำ7 โมงเช้าเปิดฝา
เพี้ยตัวนี้ลงกันไหน
แปลงตัวอย่างนะครับแปลงสาธิตในการ
เติมปุ๋ย นะครับก่อนเปิดน้ำเราจะเดินไปที่สวิตช์
ให้น้ำนะครับของแปลงไร่บริษัทบาก้านะฮะ
ท่อสายน้ำหยด
ถ้าลงในมันสำปะหลังกับเป็นโรคใบหงิก
เราเดินเข้าไปข้างในครับไปดูสายน้ำหยดล่องสายน้ำหยดกัน
ลงมะเขือก็ไม่ได้แต่พวกมะเขือพวก
ครับก็เมื่อกี้เราก็เดินมาก็เห็นไปพอสมควรแล้วนะฮะ
มี pressure วัดตลอดครับกลัวมันจะไม่ทั่ว
ข้าวสวย ค่ะ อันนี้นะฮะน้องเขาโอ้ คนน่ารักจังเลย
เชิญข้างในแปลงเลยครับ
โอ้นี่ครับกระแปลงนะครับคนนึงยังปูพยางอยู่นะครับ น้องน้ำมาจากไหนครับเนี่ย
คะ
น้ำมาจากชลประทานเหรอ
เดี๋ยวรอน้ำฝนด้วยค่ะทำให้เสร็จก่อนน้ำฝนใหญ่ค่ะแล้วก็จะเก็บน้ำเอาไว้ใช้ค่ะ
มาช่วยน้องเขาเหรอท่านผู้จัดการเปิ้ล
อ๋อครับนะครับ
สัมภาษณ์เขาจะมาช่วยเขาใช่ไหม
ไปมาไกลไกล
เขาแกล้งหลอกถามไหมงั้น
ระวังเจ้านายเขาเจ้านายเขามองเลยนะ
โอ้ตายตายตาย โอ้ยพี่ รอน้ำฝนนะครับ
พาเดินอีกครับพี่หนุ่ม
วันนี้ก็
เรียนเชิญครับเรียนเชิญไปดูด้านในเลยครับ
เข้ามาถึงแปลงแล้วนะครับ ก็ <coughs> วันนี้ชาวไร่หลายท่านก็เดินเข้าดูแปลงจริงเลยครับนี่ก็คือคลองนะครับ
จะได้พี่เรา ปิดแล้วหรือไม่ก็ไม่ปิดก็กระเด็นหน่อยพี่
นี่คลองน้ำที่เราเห็นใน บรรยายเมื่อกี้นะฮะ แปลง 1.1 1.2 1.3 อะไรอยู่ตรงไหนเนี่ยพี่
ตัวปุ๋ยเนี่ยมันจะค่อยๆละลาย
ของปุ๋ยนะครับ
ละลายมันจะค่อยๆละลาย
สายกวนใช่ไหมเวลาน้ำตก
นะครับ
ฮัลโหล test
ที่บรรยายเสร็จก็มาดูแปลงจริงนะครับ
ถึงไหม
ได้ยินอยู่พี่ได้ยินอยู่พี่
นี่แปลนนะฮะแปลนของเขานะครับ
ต่อมา
ก็ละเอียดนะ
สายเมนนะครับ
เนี่ยตรงนี้เขาจะบอกว่าเนี่ย1 เมตร อันนี้ก็คือ ตารางงานนะฮะเฉลี่ยเท่าไรอะไรแบบไหนนะครับ
โดนเหรอ เอาโดนบินเหรอ
ครับ อันนี้นักบินนะครับ แห่งกองทัพน่าจะอยู่ลูกน้องของเชกูวาร่านะฮะ โดรนอยู่ไหนครับเนี่ยคุณ
ไม่ใช่ลุงตู่แล้วกันแหละ
เอาโดรนมาไหม เอาละคลิปถ่ายมาตั้งนานมาเสียให้กับ <laughs> โดนไหมก็นะถึงแปลงจริงแล้วนะครับ ก็ ชาวไร่ท่านสนใจนะฮะ สนใจเพราะเห็นอ้อยข้างหน้านี่แหละครับผลงานที่ออกมาเนาะ เมื่อกี้บอกว่าแบ่งเป็น บล็อกหนึ่งบล็อกละ2 ไร่ครึ่งนะครับ ในการให้น้ำแต่ละครั้ง มันจะสอดคล้องเหมาะสมกับแรงดันของเครื่องนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ท่านผู้ชมคิดว่าไงล่ะครับสภาพอ้อยตอนนี้อายุประมาณ3 เดือนเนาะสภาพแบบนี้เนี่ย25 ตันต่อไร่ที่ทางบริษัทบาก้าเขา บอกไว้เนี่ยจะเป็นไปได้หรือเปล่า ซึ่งในส่วนตัวของผมเองเนี่ยนะครับบอกตรงเลยว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงครับ นี่ฮะ อ้อยอายุกี่เดือนครับคุณอุเทนครับ
เขาบอกว่าปลูก1 มีนาครับ
1 มีนาเมษาพฤษภามิถุนา 4 เดือน
3 เดือนครึ่งพอดีครับ
3 เดือนครึ่ง
แล้ววันนี้วันที่15
แสดงว่าในธรรมชาติจริงๆอะอ้อยเนี่ย พอพี่เบิร์ดถ้าเกิดมันสมบูรณ์นะมันสมบูรณ์ทุกอย่างครับพี่พงศ์มิติมันจะไม่โตเร็วนะมันจะเซ็ตแบบ มั่นคงก่อนอะแล้วถึงจะพุ่งไปตอนย่างป้องจริงๆนะฮะ ครับดูลำเลยดูหน่อดู
ที่จะนี่ได้นะครับ
อันนี้ผมว่าการันตีว่าถ้าเส้นทางไปถึง25 ตันมันเป็นไปได้
ไปตัดต่อดีๆนะเนี่ยรุ่นน้องเขาทำยูทูบเบอร์นะเนี่ยมีแฟนคลับเขาเยอะละ
ครับ
แต่รวยทางยูทูบเบอร์แล้ว
ขายซิลิคอนพี่ขายซิลิคอนพี่ไปใช้ซิลิคอนนะพี่เบิร์ด
รุ่นน้องหัวหน้าเบิร์ด
ครับ
ของน้ำจากนี่ขึ้นมาครับ ประมาณนั้นได้ครับอันนี้คำนวณมาแล้วครับวิศวกรคำนวณให้
บ้านเรามีแต่3 เล็ก 2นะ
สุพรรณบุรีนะ
ไม่เข้าใจแต่ว่า
คนอุทัยคนใต้
ผมคนภาคกลาง
เหรอ
ไม่รู้คำนวณยังไงครับผมเชื่อวิสุทธ์ ผมจบเกษตร
ซื้อเงินสดใช่ไหม
ไอ้นี้
เดี๋ยว
เขียวสี่
มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมพิมพ์บอกนะเก็บไป
แต่ซิลิคอนดีนะเสีย ดี ผู้ใหญ่ไทยแกใช้อยู่ครับ
เป็นพี่เลี้ยงให้หน่อย
นี่
5 ไร่
นี่ครับพี่เขียวบอกว่าจะกลับไปทำ300 ไร่นะฮะ
สอบถามได้เลยครับวิธีการให้อย่างละเอียด ปลูกช้าไหมปลูกยาครับ หรือต่อช้า ตัดช้าด้วยตัดช้าหรือต่อช้า
ใส่ตรงระหว่างกลาง
จริงๆมันต้องปลูกตั้งแต่มกราแล้ว ผมกะจะตัดสักกุมภา จะเอาให้เวลาให้ถึง ให้อายุให้ถึง แต่ตัดสักกุมภา
1 มีนาครับ
อยู่ได้ครับ อยู่ได้ปกติเราให้แค่น้ำแค่210วัน ที่เหลือ
ผมเขียนพี่จองเป็นแปลงสาธิต
ครับก็มาเจอนะครับหัวหน้าวีหัวหน้าจอนะครับหัวหน้านายนะครับเป็นไงบ้างครับพี่อ้อยเป็นยังไงบ้าง
อ้อยโคตรงามเลย
เราจะเอากลับไปทำที่เขตเราไหมครับ
ทำสิ
ต้องทำนะครับ
ผมคิดว่านะครับ
ครับ
ผมคิดว่า
ก็ดีนะครับเพราะว่าดูอ้อยสภาพอ้อยเขานี่ก็เหมือนอ้อยเขต33นะครับเพราะว่าอ้อยเขต33ก็จะสภาพนี้
อ้อยสวยเหมือนอ้อยของไอ้อิ่มสินไหมครับอนันตาไหมครับงาม
อ๋อก็งามครับงามงามครับ
อนันตาอิ่มสินงามที่สุด
มันคือเว้น
แต่สู้แม่เพชรไม่ได้หรอกแม่เป็นสีมันเท่า
ครับครับ นี่ครับก็ระบบน้ำหยดนะครับเนาะ อ้อยอายุเท่าไหร่นะ1 มีนา1 เมษา1 พฤษภา4 เดือนนะครับย่างป้องพี่พี่สังเกตนั่นนี่เรื่องจริงนะครับอ้อยที่สมบูรณ์นะพี่จะโตช้า พี่ดูเขาจะเซ็ตตัวเองจนพร้อมพี่ดูลำดิดูลำเทียบกับอ้อยของเราเป็นยังไงดูหน่อเขาสิเนี่ย
แต่มัน
พอถึงเวลาย่างป้องก็จะไปเลยครับ ช่วง4 เดือน ครับอันนี้ถ้าแบบอ้อยที่แบบสภาพไม่ดีไม่แข็งแรงถ้าไม่ดีไปแล้วย่างป้องข้อสั้นๆเล็กๆไปแล้ว ครับเนี่ยอ้อย4 เดือนกำลังจะย่างป้อง ครับดูหน่อเลยครับ ครับ ครับ โอ้โหเดี๋ยวพี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวซิลิคอนไปดูในช่องผมเลย
อันนี้ก็สองอันนี้ก็ไปแล้ว2 ป้องแล้วเนี่ย
2 ป้องนะครับนี่แหละครับ
สมบูรณ์
แต่ว่ามันสมบูรณ์ดูที่หน่อมันหน่อแม่มันใหญ่ไปเทียมเลยพี่ นี่นะครับ เดี๋ยวกลับไปทำนะครับพี่นะอันนี้ก็พี่เขาชาวไร่เขต31นะครับ วันนั้นไปถ่ายคลิปคนงานก็ตัดอ้อยสดสวยงามลง TikTok ไปแล้วนะครับ โอเคพี่ขอโทษนะพี่ชื่ออะไรนะครับ
ธีรศักดิ์ครับ
พี่ธีรศักดิ์เขต31นะครับเดี๋ยวจะกลับไปทำน้ำหยด200 ไร่นะครับ ก็อย่างที่ทาง พี่
เป็น
วิทยากรบรรยายไปนะครับ ว่าอีก5 ปีต่อจากนี้มันจะแล้งพี่
กรกฎาสิงหากันยา
เราควรจะแบ่งแปลงนะครับ ที่จะทำบ้างนะครับ ไม่ใช่ทำทั้งหมด เราคัดเป็นไข่แดงไข่ขาวของเรานะพี่นะ ก็ระบบน้ำสำคัญอย่างที่ว่านะครับ ก็ <coughs> นี่ก็มาถึงแปลงแล้วนะครับ ก็
หากันยา
คลิปต่อเนื่องนะครับ พรุ่งนี้ก็จะไปดูอ้อยพันธุ์ที่จังหวัดกาญนะครับ โอเคนะครับ
อืมครับ
ก็เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่โตสักหน่อยพี่โตนี่
ครับ ครับ
เป็นหัวหน้าเขตรับผิดชอบที่อรัญญประเทศนะครับ
เท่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 
มีเป็นยังไงบ้างพี่อ้อยที่อรัญ
อ้อยที่รันปีนี้ก็ดีครับ แต่ว่ามันกระทบแรงหน่อยครับ
ดีแล้วดีแล้วกระทบแรงแสดงดีหรือไม่ดีพี่
ดีมันกระทบอ้อยไม่ดี
โอเค
ครับแต่ว่ามันมองแล้วก็ดีอยู่
ครับ
ดีอยู่ในส่วนของแรง ครับ แต่ได้ใช้ซิลิคอนไปรู้สึกมันดีขึ้นนะ
โอ้โห
ใบแข็งป๊อกเลยใบเขียว
เยี่ยมพี่อันนี้เรื่องจริงนะครับ
ครับ
ก็มันเป็นสรรพคุณของตัวซิลิคอนนั่นแหละครับไม่ใช่ว่าเราจะมาโม้โอ้อวดอะไรหรอกครับ มันเป็นสรรพคุณของเขาจริงๆนะครับ
เยี่ยมครับเยี่ยมครับซิลิคอนเยี่ยมครับ
โอเคนะครับนี่ก็พี่โตนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เป็นผู้จัดการเขตอรัญญประเทศนะครับ อ้อยงามที่สุดในโรงงานแล้วนะครับ แต่ประเมินน้อยน้อย <laughs> ก็หยอกกันเล่นไปนะครับนี่ก็หัวหน้าวีนะครับโอ้โหแห่งเจ้าพ่อแห่งเขาตะงอกนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปทำที่เขาจะงอกนะครับ
ครับ
ตอนนี้เสี่ยวพงพันธ์ก็มาดูนะครับ
โอ้เสี่ยพงพันธ์มาดูเสี่ยพงพันธ์ทำแน่ครับเสี่ยพงพันธ์นี่ขาใหญ่ที่เขาตะงอกเลยนะครับถ้าเสี่ยพงพันธ์ขยับเนี่ยหัวหน้าวี สบายเลยเสี่ยพงพันธ์มีอ้อย 40-50 หมื่นตันนะครับ ก็นะครับคำตอบนะครับ น้ำอากาศแสงแดดปุ๋ยนะครับ ครับก็เราก็ได้รู้กันพอ สมควรแล้วเนาะ ก็ดูวิชาการข้างในแล้วว่าเขาทำยังไงนะครับ สำคัญก็คืออยู่ถ้าเรามองหลักๆเลยก็คือ พืชนะครับ มันต้องการอะไรนะครับเราก็ ทำให้เขาอย่างนั้นนะครับ อย่างอ้อยเนี่ยต้องการอะไร ก็ทำให้เขาอย่างนั้นนะครับสำหรับวิชาการก็บอกแล้วนะครับว่าเขาต้องการแสงแดดเท่าไหร่ต้องการธาตุอาหารกี่เปอร์เซ็นต์นะครับต้องการ ความชื้นกี่เปอร์เซ็นต์ต้องการอากาศกี่เปอร์เซ็นต์ เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับมีการทดลองจนกลายเป็นทฤษฎีนะครับ การเกษตรในยุคต่อไปนี้นะครับธรรมชาติจะไม่เอื้อเราแล้วนะครับ เราจะต้อง ต่อสู้กับธรรมชาตินะครับในการเกษตรนะครับ มันต้องเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับเปิดรับนะครับ อย่างตอนบรรยายพี่เขาก็บอกว่าสำหรับคนที่ไปมองดูแล้วเนี่ย มีความตั้งใจว่าจะกลับไปเปลี่ยนเนี่ยนั่นคือจะมีการพัฒนานะครับ ส่วนคนที่มองไปแล้วมองว่าก็ใช่สิทำไมถึงทำได้ก็ใช่สิเขามีอย่างงู้นอย่างนี้ อันนี้คือจะไม่มีประโยชน์นะครับ ให้เรารู้ว่าเราจะทำยังไงนะครับ ไม่ใช่มาดูวันนี้ไม่ใช่บอกให้ท่านไปขุดคลองลอกคลองอย่างเขานะครับ ให้ไปหาแหล่งน้ำแล้วก็คัดแปลงนะครับ ที่จะให้น้ำได้ มันต้องมีนะครับ ในแปลงของท่านหลายๆแปลงเนี่ยลองคัดแปลงมา แปลงที่จะทำแยกเป็นแปลงเป็นไข่แดงไข่ขาวนะครับ เราคงไม่สามารถทำน้ำหยดได้ทั้งหมดนะครับ แต่เราคัดแปลงในโซนที่ของดีของเรา เราจะลองทำดูนะครับ เมื่อกี้ฟังจากต้นทุนนะครับ ก็ดูค่อนข้างจะสูง แต่สิ่งที่เห็นก็คือผลผลิตที่จะได้นั่นแหละมันคุ้มทุนนะครับ หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ เราจะไปที่จังหวัดกาญนะครับ ไปดูพันธุ์อ้อยนะครับ ก็ <coughs> ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม